จากสถานการณ์เศรษฐกิจของสปปลาวในปัจจุบันเห็นว่าพบความยุ่งยากหลายเป็นต้นแม่ราคาสินค้าที่สูงขึ้นคุณภาพการไปยุธชีวิตของประชาชนและปัญหาอาตัตรางเงินเฟอ้อที่ซื้อต่อสูงขึ้นไปเรื่อยๆในปัจจุบันต่อกับปัญหาดังกล่าวทางรัฐบาลจึงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาสภาพเศรษฐกิจให้ดีขึ้นโดยเฉพาะแม่อตัตรางเงินเฟอ้อดังนั้นธานาคารแห่งสปปลาวจึงมีแจ้งการ ปิดห้าแลกเปี่ยนตัวแทนทั่วประเทศจำนวน1 1 3หานซึ่งคาดว่าบรรดาห้าแลกเปี่ยนเหล่านั้นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นซึ่งเนื้อในแจ้งการมีดังนี้ธนาคารแห่งศพปอล่าวขอถือเป็นเกียรติแจ้งมาอย่างบรรดาธนาคารธุรกิจและห้าเล็กเปี้ยนตัวแทนทราบว่าเพื่อเป็นการผ่านขยายกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศสบับปรับปรุงเลขที่15ทับนศส ลงวันที่เจ็ดกรกฎปี2022ธนาคารแห้งสปปลาวได้ออกข้อตกลงว่าด้วยการบริการแลกเปยนเงินตาสบับเลขที่1 0 2 6ทับทอหอลอลงวันที่2 8ธันวาปี2022เพื่อเปลี่ยนแทนสองข้อตกลงคือข้อตกลงว่าด้วยธุรกิจแลกเปี่ยนเงินตาสบับเลขที่393ทับทอหอลอลงวันที่สองกรกฎปี2 0 2 3 และข้อตกลงมาด้วยบริการแลกเปลี่ยนเงินตาของธนาคารธุรกิจและหานแลกเปลี่ยนเงินตาตัวแทนสบับพเลขทีซีซีทับทอหอรอลงมนที่14ีมิถุนาปี2 0ง2นในนี้ข้อตกลงมาด้วยการบริการแลกเปลี่ยนเงินตาสบับดังกล่าวได้กำหนดให้ธนาคารธุรกิจที่ตั้งอยู่ในสศปโลาาเท่านั้นสามารถให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราฉะนั้นเพื่อจะตั้งปฏิบัติให้สอดคล้องกับบรรดานิติกรรมที่มีผลศักิิ์ในปัจจุบัน ทางธนาคารแห่งศบปอล่าวจึงแจ้งมาอย่างบรรดาธนาคารธุรกิจและห้างแลกเปลี่ยนตัวแทนดังนี้ 1. ธนาคารแห่งศบปลาวยุติการอนุญาตดำเนินธุรกิจแลกเปี่ยนเงินตาของห้างแลกเปี้ยนเงินตาตัวแทนทั้งหมด113หา้างที่ขึ้นกับ6ธนาคารธุรกิจ 2. ให้ธนาคารธุรกิจที่มีห้างแลกเปี่ยนเงินตาตัวแทนขึ้นกับยุติเซารหรือต่ออายุสัญญา และยกเลิกสัญญาตัวแทนบริการแลกเปี้ยเงินตากับห้าเลกเปี้ยเงินตาตัวแทนของตนทั้งหมดดําเนินการปิดบัญชีเงินฝากที่ออกซื้อ5เลกเปี้ยเงินตาตัวแทนยุทนาคารธุรกิจที่เกี่ยวข้องนำส่งบทบันทึกการยกเลิกสัญญาเป็นตัวแทนแลกเปี่ยเงินตาระวางธนาคารธุรกิจและห้าแลกเปี่ยเงินตาตัวแทนพร้อมทางหนังสืออนุญาตดําเนินธุรกิจแลกเปี่ยเงินตาของ5แลกเปี่ยเงินตาตัวแทน ขี่ขึ้นกับธนาคารธุรกิจตนส่งคืนให้แก้กรมน,นโยบายเงินตาหรือสาขาธนาคารสปปล่าวประจำภาคที่เกี่ยวข้องภายในวันที่31มบังกรปี2 0 2 3นี้ 3. ธนาคารธุรกิจที่มีจุดประสงค์ต้องการสร้างตั้งน่วยแลกเปลน,นเงินตาเมนให้ปฏิบตัติตามข้อตกลงว่าด้วยการบริการแลกเปลี่ยนเงินตาฉบับเลขที่1 0 2 6ทับทอหหลอลงที่สปธันวา พีศงันซอ่งใงนนี้ก็แม่เนื้อนาแจ้งการขอธนาคารแห่งศพโปราวที่ออกมาสร้างให้พิดบริการห้าแลกเป็นเงินตราทั่วประเทศจํานวนหนึ่งร้อยสิบสามานเพื่อหวังว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อในปัจจุบันให้ดีขึ้นถ้าท่านผู้สม,มัาคลิปของเฮาก็จะลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกําลังใจให้กับซ่องของเฮาในการสร้างคลิปไม่ๆออกมมให้ท่านผู้สมด้รับชสมันต่อไปหรือท่านผู้สมท่านใด อา,อากใเรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับมื้อนี้สบายดี